ยามเยือนถิ่นแคว้นดินแดนฟูเฟื่องชื่อเมืองสองแคว สมคำกล่าวแท้สวรรค์สรรสร้าง ทานน้ำหลากไหลเป็นแนวทางสองริมฝากฝั่ง พืชพันธุ์สะพรั่งทั่วไป พนมมือกราบพระพุทธชินราชพระปฏิมา ขอจงเมตตาปกป้องพ้องภัย บุญ น้อมนำเคราะห์กรรมสิ้นไป หวังใดจงได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใส
จังหวัดพิษณุโลก ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ภาคเหนือ แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 9 อำเภอ ในด้านการจัดการศึกษาภายใต้สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แบ่งเขตพื้นที่การศึกษาออกเป็น 3 เขตพื้นที่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกเขต 3 พื้นที่รับผิดชอบ 4 อำเภอ ได้แก่ อำเภอวัดโบสถ์ อำเภอพรหมพิราม อำเภอนครไทย และอำเภอชาติตระการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกเขต 2 พื้นที่รับผิดชอบ 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอวังทอง อำเภอบางกระทุ่ม และอำเภอเนินมะปราง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกเขต 1 มีพื้นที่รับผิดชอบ 2 อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองพิษณุโลก และอำเภอบางระกำ ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ถนนพุทธบูชา อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก มีสถานศึกษา 148 แห่ง 1 สาขา โรงเรียนเอกชน 14 แห่ง ผู้บริหารและครูจำนวน 4,831 คน และนักเรียนจำนวน 62,798 คน นอกจากนี้ยังมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 131 คน รองผู้อำนวยการสำนักงานจำนวน 11 คน ปัจจุบันมี ดร.สมเกียรติบุญรอด เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกเขต 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกเขต 1 มีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นองค์กรที่มีความเข้มแข็งและให้บริการที่เป็นเลิศ ประชากรในวัยเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรมนำความรู้ พันธกิจสำคัญ คือ พัฒนาศักยภาพและระบบการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกเขต1ให้มีประสิทธิภาพ พัฒนาเครือข่ายสถานศึกษาทั้งองค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา รณรงค์และขยายโอกาสทางการศึกษาของประชากรในวัยเรียนอย่างทั่วถึงและทุกกลุ่มเป้าหมาย พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้ มีคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา พัฒนาระบบการให้บริการที่เป็นเลิศ สำหรับเป้าประสงค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกเขต1มุ่งที่จะให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษามีความเข้มแข็งในการบริหารและการจัดการศึกษา และมีการบริการที่เป็นเลิศ ประชากรในวัยเรียนทุกคนได้รับโอกาสในการศึกษาขั้นพื้นฐาน 12 ปี ผู้เรียนทุกคนมีคุณธรรมนำความรู้และมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทางด้านกลยุทธ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกเขต1นั้น ได้ส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมนำความรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพิ่มและสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง พัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน ส่งเสริมให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา มีศักยภาพและมีความเข้มแข็งในการบริหาร ประสานและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน ภาคเอกชน และท้องถิ่นในการจัดการศึกษา การทำงานที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกเขต1ได้จัดทำโครงการที่มีประโยชน์ต่อการศึกษา ทั้งในด้านการจัดทำศูนย์วิชาการเพื่อการบริการการศึกษา ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกเขต1ศูนย์เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษา และการบริการภายใต้สำนักงานอัตโนมัติ Office Automation ด้วยภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิษณุโลกเขต1ตระหนักถึงการส่งเสริมประชากรในวัยเรียน ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง รวมถึงมีคุณธรรมนำความรู้เพื่อเติบโตเป็นอนาคตของชาติอย่างดีที่สุด